สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้มีอุบัติเหตุในสวนเราเล็กน้อยนะครับ เนื่องจาก จะมีงานเทปูนในสวนนะครับเพื่อนๆแล้วมีรถปูนที่จะเข้ามาเทตกทางครับนี่ครับ ตกทางเข้าที่จะมาเทหน้างานนะครับ นี่ครับ ทางเข้าอาจจะแคบนิดนึงนะครับ รถปูนเลยตกลงไปเลย ตอนนี้เราต้องใช้เครนมายกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปูนที่ค้างถังอยู่จะ แห้งและจะเสียหายมากกว่านี้นะครับ นี่ครับ รถเครนเข้ามาแล้ว นะครับใช้เครนใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนี่ยก เพื่อที่จะยกขึ้นนะครับ ตอนนี้ทีมงาน รถเครนกำลัง กู้รถปูนกันอยู่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะกู้ขึ้นลักษณะไหนอย่างไรนะครับ <coughs> ใช้เครนใหญ่กับเครนเล็กนะครับสองคันมาช่วยกัน เดี๋ยวดูเป็นช่วงๆไปนะครับ ตอนนี้เริ่มคล้องได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาสลิงเกี่ยว ตะขอเพื่อ ยกขึ้นเป็นเที่ยวแรกนะครับหวังว่าคงจะ เสร็จ โดยเร็วนะครับ ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมตัดน้ำอยู่นะ ยังครับต้องเกี่ยวอีกรอบหนึ่งนะครับ
ตัดอยู่ ติดต่ออยู่ น้ำที่อยู่
กันท่อแตก
มันติดอยู่ น้ำมันอยู่ใต้ดินไม่เป็นไร แต่มัน
กันรถไปเกี่ยวท่อแตก
ไม่
ไม่แตกแต่ผมปิดไว้กันมันการรถเวลาเขาลากขึ้นท่อไปเกี่ยวท่อแตก
เราคล้องได้ใช่ไหม หรือว่าจะลากก่อนน่าจะได้แล้ว
เดี๋ยวดูวิธีนะครับ เอาแล้วครับ
ให้ลงให้ลงให้ลง ไปค่อยค่อยเบรกไป
เริ่มขยับ
เดี๋ยวเลยพอแล้วเอาเดี๋ยวเลย เอาหมดเลย เพราะเหมือนจะเลยด้วยดิ ไม่เลยไม่เลยไม่เลย ให้อยู่ในโม่ ตามผมมาตามผมเนี่ย
ถอยห่างนิดนึงครับ เริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว โอเค โอ้ อ้าวเราจะตาร์ทติด หรือวินขึ้นอ๋อวินขึ้น ใช้วินขึ้นครับใช้รถเครนด้านหน้านั้นวินขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นนั้นว่า อันนี้กู้ภัยเรียบร้อยนะครับ โชคดีนะครับที่ยังมีที่ให้รถทำงานนะครับ ครับท้ายสวนม่วนเกษตรครับ รู้มาบอกหมดนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ